คุณคิดว่าปี 2568 นี้จะมีโรคอุบัติใหม่อะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า มาย้อนดูที่สุดของ 5 โรคระบาดในรอบ 2,000 ปี ที่กว่าร้อยล้านชีวิตต้องสังเวยไปในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ
สนับสนุนโดย True d t a c ให้ของขวัญกับทุกรอยยิ้มของคุณ
โรคระบาดที่เก่าแก่ที่สุดโรคหนึ่งต้องโรคไข้มาลาเรียนะฮะหรือว่าโรคไข้จับสั่นเพราะว่าคนที่ป่วยโรคนี้ช่วงแรกๆเขาจะมีอาการระยะแรกคือเป็นไข้หนาวสั่นไงโรคนี้ทำให้ผู้คนได้มาให้ความสำคัญกับสัตว์ชนิดเล็กๆนะคะที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อนอย่างเช่นยุงก้นป่องนำไข้มาลาเรียนั่นเองเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1,500 ปีก่อนค่ะและปัจจุบันยังพบการระบาดอยู่ในแถบประเทศเขตร้อนประเทศไทยเราก็มีนะคะอาการคือจะมีไข้มีเหงื่อออกแล้วก็อาจจะมีภาวะโลหิตจางอุจจาระเป็นเลือดในบางรายรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ซึ่งโรคนี้ได้ฆ่าชีวิตประชากรมนุษย์ไปกว่า 400,000 รายนับตั้งแต่พบการระบาดเกิดขึ้นแต่ก็มีการคาดกันนะคะว่าจะหมดจากโลกใบนี้ไปเนี่ยในปีประมาณ 2050 หรืออีกประมาณ 6 ปีนับจากวันนี้เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยก็มียาต้านและมีระบบสาธารณสุขที่ดีขึ้นแล้วค่ะโรคระบาดที่รุนแรงที่สุดในโลกกาฬโรคค่ะโรคนี้ได้ฆ่าชีวิตประชากรมวลมนุษยชาติไปกว่า 200 ล้านคนเลยทีเดียวนะฮะกาฬโรคถือว่าเป็นโรคระบาดติดต่อจากสัตว์สู่คนในยุคแรกๆเลยโดยมีตัวหมัดหนูนะฮะเป็นพาหะนำเชื้อค่ะคาดว่ามันแพร่กระจายไปหลายๆทวีปทั่วโลกเนี่ยจากการเดินสำเภาของชาวเรือพ่อค้าที่เวลาไปขนส่งสินค้าต่างๆโดยหนูเนี่ยมันอาศัยอยู่ใต้ท้องเรือใช่ไหมมันก็กระจายลงไปในแต่ละพื้นที่จนเกิดการระบาดไปทั่วทั้งโลกจริงโรคนี้ต้นตอการระบาดมันอยู่ทางฝั่งทวีปเอเชียนะคะอย่างในไทยเราเนี่ยก็เคยเกิดการระบาดมาก่อนตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยจนกระทั่งไปเกิดการระบาดครั้งใหญ่จริงๆจนมีการบันทึกเอาไว้ในหนังหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยคือประมาณศตวรรษที่ 17 ในปี 1720 ค่ะเป็นการระบาดใหญ่ครั้งสุดท้ายในทวีปยุโรปนอกประเทศฝรั่งเศสในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้ฆ่านะคะชาวเมืองยุโรปไปเนี่ยกว่า 100,000 รายนะคะจนถูกพูดถึงในลักษณะของ Black Death เนาะหรือว่าไข้แห่งความตายสีดำนะคะก็เนื่องมาจากอาการของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้คือเขาจะมีผิวหนังที่แบบสีดำคล้ำเข้มแห้งเหี่ยวเกิดจากเซลล์ผิวหนังที่ตายไปมีแผลตามตัวมีไข้สูงใน 7 วันก็สามารถจะเสียชีวิตได้เลยจึงถือว่าเป็นหนึ่งในโรคมรณะนะคะที่ฆ่าชีวิตประชากรโลกไปมากที่สุดเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยได้มียาปฏิชีวนะที่ใช้ในการรักษาแล้วค่ะโรคที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้อย่างเร็วที่สุดใน 3 ชั่วโมงเท่านั้นเองกับอหิวาตกโรคหรือว่าโรคห่าค่ะหลายคนฟังแบบนี้ตกใจเลยเพราะว่าอหิวาเนี่ยกลับมาระบาดหนักอยู่ที่เมียนมาตอนนี้นะคะไม่ต้องตกใจเพราะปัจจุบันถ้าเป็นมียาปฏิชีวนะที่ใช้ในการรักษาได้แต่ถ้าในคนที่อาการรุนแรงแล้วไม่รักษาเนี่ยแหละค่ะสามารถเสียชีวิตได้เลยใน 2-3 ชั่วโมงนะคะแม้ปัจจุบันจะมีการมองว่าโรคนี้เป็นโรคที่ไม่ได้มีความอันตรายร้ายแรงแต่มีรายงานจากองค์การอนามัยโลกว่าต่อปีเนี่ยโรคนี้ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตตั้งแต่ 20,000 จนถึง 100,000 รายในแต่ละปีเลยทีเดียว ซึ่งต้นตอก็คาดว่าน่าจะเกิดจากประเทศแถบเอเชียอีกนี่แหละค่ะในศตวรรษที่ 19 ในประเทศที่มีระบบสุขาภิบาล หรือว่าอาหารการกินที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ก็คือผู้ป่วยจะติดเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหารค่ะ โดยมีแมลงวันเป็นพาหะในการนำโรค ความอันตรายคือเชื้อนี้มันสามารถแพร่กระจายได้ง่าย เพราะว่าถ้าเกิดเรากินเราขับถ่ายไม่เป็นที่ในอุจจาระผู้ป่วยเนี่ยเชื้อนี้สามารถอยู่ได้นอกร่างกายเรานะ 7-14 วันเลย อาการก็คือถ่ายเหลวเป็นน้ำฉับพลันไม่หยุดบางรายมีสีขาวขุ่นคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งโรคนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เกิดภาพฝูงแร้งวัดสระเกศนะฮะเพราะว่าในสมัยครั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนไทยตายจากโรคห่าเนี่ยเป็นใบไม้ร่วงเลย จนแบบคนที่วัดคือเผาศพไม่ทันอ่ะศพกองรวมกันเป็นที่น่าสังเวชสลดหดหู่เป็นอย่างมาก จนฝูงแร้งเนี่ยมารุมทึ้งนะคะแล้วก็มีช่างภาพเป็นชาวฝรั่งเนี่ยเขาถ่ายภาพเอาไว้ได้ แล้วภาพนั้นเนี่ยยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันเลย โรคติดต่อที่ร้ายแรงที่สุดและปัจจุบันยังไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ HIV หรือว่าเอดส์ค่ะ มันเริ่มแพร่กระจายช่วงประมาณยุค 70 นะ ต้นตอที่แน่ชัดเนี่ยไม่แน่ใจแต่คาดว่าน่าจะมาจากแถวๆทวีปแอฟริกานะคะ เพราะว่าคาดว่าเจ้าเชื้อนี้เนี่ยมันมาจากลิงชิมแปนซีแล้วก็ติดต่อมาสู่คน เพราะว่าคนในแถบๆนั้นเนี่ยเขาบริโภคเนื้อลิงไงอาจจะมาจากการกินการชำแหละที่ไม่ถูกสุขลักษณะอย่างเงี้ยก็ทำให้โรคนี้มันเกิดการระบาดขึ้นแต่บอกเลยว่ามันเป็นโรคที่สร้างความลำบากในการใช้ชีวิตให้กับผู้ป่วยเนาะในช่วงยุค 70 80 90 เป็นอย่างมาก เพราะความเข้าใจผิดไงตั้งแง่ว่าคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยคือตัวแพร่เชื้อโรคโรคเอดส์ติดต่อกันได้ง่ายผ่านการสัมผัสหรือน้ำลาย หรือว่าถูกแบบเจาะจงบูลลี่กันสุดๆเลยคือเป็นโรคของกลุ่มคนรักร่วมเพศจนกระทั่งยุคหลังเนาะวิทยาการทางการแพทย์การศึกษาต่างๆมันแพร่มาถึงทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีมากขึ้นนะฮะโดยผู้ป่วย HIV หรือว่าผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะก็คือเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเนี่ยแหละแต่ติดเชื้อไวรัสแล้วไวรัสตัวนี้มันไม่ได้เข้ามาฆ่าเราโดยตรงมันไปทำลายเม็ดเลือดขาวในร่างกายทำให้ร่างกายผู้ป่วยเนี่ยอ่อนแอลงและทีนี้ไอ้พวกโรคฉวยโอกาสหรือว่าโรคอื่นๆเนี่ยก็จะมาติดผู้ป่วยได้โดยง่ายละปัจจุบันอย่างที่โอบอกแหละกว่า 40 ปีเนาะที่ทางพัฒนาการทางการแพทย์ทั่วโลกพยายามจะหาทางในการหายารักษาหาวัคซีนในการป้องกันแต่ยังทำไม่ได้มีเพียงแค่รายเดียวในโลกเท่านั้นที่สามารถรักษาให้หายได้นะคะมันได้คร่าชีวิตประชากรมนุษย์ไปกว่า 40 ล้านคนนะคะซึ่งสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการทานยาต้านไวรัสในผู้ป่วยที่เป็นแล้วและก็ป้องกันระวังไม่ให้ติดเชื้อผ่านการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าเลือดเท่านั้นเองค่ะแล้วโรคที่ติดต่อกันได้ง่ายที่สุดโควิด -19 โรคนี้ฆ่าชีวิตประชากรโลกไปกว่า 7 ล้านคนนับตั้งแต่ปี 2019 นะคะและจนถึงปัจจุบันโรคนี้ก็ยังคงอยู่นะหลายคนบอกว่าไม่มีแล้วไม่จริงนะคะมันยังระบาดอยู่ค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราสามารถควบคุมการระบาดใหญ่ได้แล้วค่ะโรคนี้เป็นโรคที่ประหลาดเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเราให้ไม่เหมือนเดิมอีกเลยใครจะไปคาดคิดคะว่ามันจะมีโรคที่ทำให้คนที่รักกันเป็นห่วงกันใจแทบขาดแต่มองได้ผ่านแค่กระจกใสบางๆกั้นอยู่เท่านั้นเพราะเราต้อง Social Distancing ใช่ไหมโอเชื่อว่าในประวัติศาสตร์หลายๆคนที่เกิดมาไม่เคยเจอการระบาดครั้งใหญ่ของโรคแน่นอนโอเนี่ยคือโควิด -19 เป็นโรคแรกเลยนะฮะติดต่อกันได้ง่ายที่สุดต่อให้อยู่ห่างกัน1 เมตรก็สามารถติดเชื้อได้ผ่านละอองฝอยที่มันลอยอยู่ในอากาศซึ่งในโรคนี้นอกจากมันจะฆ่าชีวิตประชากรโลกไปกว่า7ล้านคนทำให้เกิด New Normal หรือว่าชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจกับความสะอาดมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ยังคงมีความกังวลนะเกี่ยวกับผลกระทบในอนาคตถึงเรื่องของลองโควิดแล้วก็ผลกระทบของวัคซีนโควิด -19 ที่เราฉีดกันไปแบบในภาวะฉุกเฉินแล้วก็เร่งด่วนกันอีกด้วยซึ่งสุดท้ายนี้นะคะแม้ว่าการระบาดใหญ่ของโรคต่างๆในรอบ 2,000 ปีของมวลมนุษยชาติของเราเนี่ยมันจะได้จบลงไปแล้วนะคะอย่าง 5 โรคระบาดที่โอได้เล่าให้ฟังไปโรคสุดท้ายโควิด -19 เนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้นะคะจากเส้นทางการระบาดของโรคต่างๆคือมนุษย์อย่างเราไม่มีทางที่จะเอาชนะธรรมชาติได้และสุดท้ายโรคอุบัติใหม่มันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกรู้ไว้ให้ตระหนักแต่ไม่ได้ให้ตระหนกถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะคะฝากกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์ต่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ